สวัสดีค่ะ เจอกับแจ๊คอีกแล้วนะคะสำหรับ คลิปคราวที่แล้วที่แจ๊คสอนเป็นคลิปสอนแต่งหน้าเก้งไปเนี่ยแจ๊คก็ขอขอบคุณ ทุกท่านมากๆที่แบบว่าเข้าไปชมการเรตติ้งแบบอืมเรตติ้งดีมากนะคะ เพราะฉะนั้นแจ๊คก็เลยปล่อยคลิปสองออกมาเลยทันทีนะคะ แต่ว่าจำชอบมีปัญหาแบบว่าพวกน้องนี่เนี่ยจะชอบเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าพี่คะแบบ ที่บ้านเนี่ยหนูไม่ได้แบบพิมพ์แบงค์เองนะคะ พี่จะแบบให้ใช้แต่แบบพวก counter brand only ก็ไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ค่ะพี่ค่ะ
เออแล้วนี่นี่น้องคือใครอะคะ
อ๋อสวัสดีค่ะหนูชื่อชิสซี่นะคะพี่พี่แจ๊คค่ะ
ชีสเออฮะ
หนูเนี่ยนะคะแอบไปดูคลิปวิดีโอพี่มาหนูรู้สึกชอบพี่มากหนูอยากให้พี่เนี่ยช่วยสอนแต่งหน้านะคะชอบพี่มากๆจริงๆเลยนะคะ
อ๋อ อ๋อโอ้ยขอ ค่ะ แต่ง แล้ววันนี้ ยังไงคะ
พี่ว่าหนูแต่งหน้าเป็นไงบ้างคะพี่
ไหนไหนดูใกล้ๆซิ
นี่ค่ะพี่ค่ะ
เอ่อ พี่ว่าอย่างเงี้ยค่ะ
สวยไหมคะพี่คะ
สวยเขาเขาเรียกบล็อก Burinwing ค่ะ
อ้าวทำไมล่ะคะพี่คะ
ก็เอ่ออย่างเงี้ยค่ะหน้าขาวปากแดงแบบเนี้ยมันหมดยุคแล้วนะคะ
ไม่สวยเหรอคะพี่
สวยค่ะสวยแต่ว่า
ดูแก้มหนูสิคะ
สวยมากค่ะแต่ว่าน้องชีพี่จะบอกว่าเรื่องตำนานสมเด็จพระนเรศวรเนี่ยเขาออกโรงไปแล้วถ้าหนูจะมาแต่งหน้าแบบนี้ถามว่า in trend ไหมพี่ตอบเลยว่าไม่นะคะหน้าขาวปากแดงแบบนี้ทำไงดีแบบหน้าอุ้ยหนูแก้มสิคะเหมือนแบบอุทัยทิพย์แบบขวดอุทัยทิพย์มาแตกใส่หน้าอย่างเงี้ยไม่ได้เลย
โอ๊ย หนูคิดว่าสวยแล้วนะเนี่ย
ไม่ได้เลยนี่ก่อนอื่นเนี่ยพี่จะขอให้น้องรู้จักสิ่งแรกที่พี่จะแนะนำนะคะคือ
อะไรดีคะพี่
นี่ค่ะที่ล้างเครื่องสำอางรู้จักไหมคะ
ค่ะเออเออช่วยแนะนำนะ
อ่าเอาไปใช้เลยค่ะพี่ยกให้เดี๋ยวมีสำลีด้วยอ่าเอาไปสำลีไปเช็ดไปเช็ดหน้าก่อนนะคะเดี๋ยวจะสอนให้โอเค
เออ น่าใช้มากเลยนะคะ หนูก็นึกว่าสวยแล้วนะคะพี
นะคะเพราะฉะนั้น่พอ ก็สวยในแบบของเรา
ค่ะ
นะคะเดี๋ยววันนี้ทำยังไงดีสำหรับนักศึกษาที่งบน้อยแต่งหน้าแบบยังไม่เก่งแต่งหน้ายังไม่เป็นสำหรับสาวออฟฟิศที่เงินเดือนไม่สูงมากมีงบประมาณจำกัดในการซื้อเครื่องสำอางนะคะเราจะเลือกซื้ออะไรดีมาใช้นะคะและสำหรับคนที่มีเวลาแต่งหน้าตอนเช้าไม่มากอย่างประมาณสิบนาทีสิบห้านาทีอย่างเงี้ยจะแต่งยังไงออกมาให้ดูสวยให้ดูใสให้เหมาะแล้วก็เข้ากับสไตล์ของคุณนะคะเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้น้องแจ๊สจะพาน้องชิด คนนี้นะคะไป Lotus Super Center ก่อนเลยค่ะไปซื้อเครื่องสำอางนะคะ
ได้ค่ะ
สำหรับเครื่องสำอาง local นะคะไปดูกันก่อนแต่ว่าจะจะบอกก่อนว่าที่จะใช้เครื่องสำอาง high-end เนี่ยเพราะแบบจะต้องการให้ลูกค้าจะได้แบบพวกคุณภาพด้วยนะคะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปโลตัสเลยนะคะ
โอเคค่ะไปกันเลยค่ะ
โอเค ก็คาดเข็มขัดด้วยนะคะน้องชี
ค่ะ
อืมปกตินั่งแต่มอเตอร์ไซค์อะฮะไม่รู้จักว่าเข็มขัดอยู่ตรงไหนคาดเลยพี่ไม่อยากโดนตำรวจจับ
ค่ะ
นะคะโอเค
ไปกันเลย
เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงโลตัสแล้วนะคะ ยังไงดีคะน้องชีส
พี่คะหนูควรจะซื้ออะไรบ้างดีอะคะคือแบบหนังหน้าหนูวันนี้ไม่ไหวแล้วจริงๆโอ้
ไม่ไหวไม่ไหวจะเคลียร์แล้ว ยังไงดีก่อนแรกเลยนะคะ
ย
เราจะใช้คอนซีลเลอร์ก่อนพี่แจ็คเลือก เค เอ็ม เอ เหมือนเดิมเลย แล้วก็ ต่อไปหนังหน้าอย่างนี้ชีเน่เท่านั้นค่ะ ตบทีเดียวอยู่นะคะ และชีเน่มัสคาร่ารุ่นนี้ก็ดูเก๋ดีนะคะ เป็นแบบลูกบอลนะ และดินสอเขียนคิ้วที่แจ็คเลือกใช้จะเป็นของ บี เอส ซี นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะเริ่มแต่งหน้าน้องชีกันยังไงสำหรับหนังหน้าแบบนี้ โอเค โอเค ตอนนี้เรากลับมาแล้วนะคะ เอ่อ ไปช้อปปิ้งที่โลตัสมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เหลือเงินทอนอยู่ สิบห้า บาท เดี๋ยวเราหยอดเข้ากระปุกตรงนี้เลยสำหรับ
น้องชิด
ให้ทุนน้องชีตไป
ทำดังนะคะ
อ่าไว้ทำดั้งต่อ
ดูดังจริงๆค่ะ
นะคะ ก็ทำเอาไว้อย่างเงี้ยค่ะ เป็น inspiration นะคะ เวลาเรามีเงินเหลือเราจะได้ออมเก็บเอาไว้ในอนาคต อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยสำหรับน้องชีตนะคะ
ค่ะ
สิ่งแรกที่ขาดไม่ได้คือการเตรียมผิวนะคะ ทาครีมให้เรียบร้อย ลิปบาล์มขาดไม่ได้และที่สำคัญคือ eye cream
ไอครีมค่ะ
eye cream สำหรับใต้ตานะคะ เป็นอะไรที่จำเป็นมากๆเพราะว่าช่วยบำรุงใต้ตาก่อนที่เราจะลงคอนซีลเลอร์ด้วยนะคะ
อืม
อันดับแรกเราใช้คอนซีลเลอร์ของ เค เอ็ม เอ ตัวนี้ สองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ อ่า หมุนมาเลย มันจะเป็นลักษณะน้ำแบบนี้นะคะ ให้คุณ มองขึ้นข้างบนนะคะ แต้มลงไปแบบนี้ แต้มเสร็จแล้วเราก็จะใช้นิ้วนาง เกลี่ย นะคะ ให้ใต้ตามันดูกระจ่างใสขึ้น อย่างที่จ้าเคยบอกคือพอใต้ตาเรากระจ่างใสขึ้นเนี่ย การแต่งหน้ามันก็จะดูสวยขึ้นดูเอ่อดูสดชื่นขึ้น เพราะว่าสิ่งที่บอกความโทรมก็คือใต้ตานะคะ เป็นอะไรที่สำคัญมากๆ
อืม
อ่ะ ลองดู เห็นไหมสองข้าง โอ้โห
ดูสวยขึ้นทันทีเลยค่ะพี่แจ๊ค
different เออถูกค่ะ <laughs> มองบนค่ะ อ่ะ เวลาเราลงคอนซีลเลอร์ให้เรามองขึ้นข้างบนนะคะ หรือว่าอาจจะกดหน้าลงนิดนึง เพื่อให้ใต้ตาเรา เอ่อ มัน มันพอดีกับเวลาเราลงคอนซีลเลอร์นะคะ ลงเสร็จแล้วเราก็เกลี่ยแบบนี้ ง่ายๆนะคะ อือฮึ เกลี่ยไปเลย ใช้นิ้วนางเท่านั้น อือฮึ ลงคอนซีลเลอร์เลยลงมาหน่อยก็ได้นะคะ เลยลงมาที่ผิวหน้าหน่อย เพราะวันนี้เราจะไม่ใช้รองพื้นในการแต่งหน้า แต่จะใช้เป็นแป้งผสมรองพื้นแทน เพื่อให้คุณแบบว่าได้ใช้กันง่ายๆ แล้วก็สำหรับคนที่ไม่มีเวลามากในการแต่งหน้า นะคะ อ่ะ เห็นไหม พอใต้ตาสว่าง โอ้โห หน้าดู หน้าน้องชิดดูแบบ
สวยขึ้นมาดีแล้วค่ะ
หายเพลียขึ้นมาเลยอ่ะจากนั้นแป้งผสมรองพื้นค่ะ ชีเน่ตบทีเดียวอยู่เท่านั้นนะคะ เป็นแป้งออนจิรา ตัวนี้พวกแบบนี้เราจะเหมาะไว้สำหรับพกพามากกว่า ไว้สำหรับเติมระหว่างวันมากกว่า
ค่ะ
นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีเวลาไม่มากในตอนเช้าคุณก็ใช้ตัวนี้ก็ได้มันก็เร็วดี
อืม
นะคะ เพราะว่าบางคนแบบว่าไม่ได้มีเวลาในการแบบว่ามาลงรองพื้นอะไรมากนัก เราก็ใช้เป็นแป้งผสมรองพื้นกดลงไปแบบนี้เลย
ค่ะ
อืมฮึก็ได้เหมือนกัน หรือว่าคุณอาจจะใช้เป็นคอนซีลเลอร์เนี่ย เพื่อใช้ปกปิดพวกรอยสิวก่อนก็ได้นะคะ อืมฮึ ปกปิดพวกรอยสิวเสร็จแล้วเราค่อยใช้แป้งที่เป็นแป้งผสมรองพื้น กดทับลงไป ความจริงแป้งแบบเป็นตลับแบบนี้ก็จะมีแบบไม่ผสมรองพื้นด้วยเนื้อก็จะบางเบากว่า แต่ตัวนั้นมันก็จะให้ความเนียนซึ่งแตกต่างกันนะคะสำหรับแป้งผสมรองพื้นก็จะออกออกออกมาจะเน้นการปกปิดมากกว่า
ค่ะ
แล้วก็ออกมาดูเนียนกว่า
อืม
อือหือ หน้าผากนิดนึง นะคะ แบบง่ายๆอย่างเงี้ยแหละค่ะสำหรับแบบแต่งหน้าไปทำงานตอนเช้า อือหือ
ยิ่งจะสวยหรือเปล่าเนี่ยมันก็ต้องขึ้นกับหน้าคนด้วยนะคะ
อ๋อ
<laughs> เพื่อนจะชมตัวเองค่ะ
อ่าใช่ถูกต้องเลยนะคะ
แต่ before and after อาจจะตกใจเล็กน้อยนะคะ
ลอง ไม่ไม่เล็กน้อย <laughs> เพราะเรามีทุนเดิมอยู่แล้วด้วยอ่ะเออสวยเป็นทุนเดิมอยู่แล้วเนาะมันก็แต่งไม่ยากอะไรอย่างนี้
<laughs> อ๋อค่ะ อื ม
<laughs> อ่ะค่ะลองดูซิ
อุ้ยเริ่มสวยแล้วค่ะเจ๊
โอเค เห็นไหมพอแบบว่ามีแป้งปุ๊บตบตบกดกดเข้าไปชีเน่ตบทีเดียวอยู่นะคะ อยู่ทั้งวันเลย
ตายแล้ว
นะคะ แต่แน่นอนมันก็จะไม่เนียนเหมือนกับการลงรองพื้นแน่นอนนะคะ เพราะว่าเราใช้เป็นแป้งแบบนี้ อือฮึมันก็จะได้แบบความแบบเอ่อความเร็วนะคะอ่าอ่ะจบไปสำหรับชีเน่
ค่ะ
Oil Free นะคะ คราวนี้เรามาดูเอ่อปัดแก้มนิดนึง
ยิ้มใหม่ ค่ะ
เริ่มจากการปัดแก้มก่อน เป็นเรื่องของสีสันและผิวหน้าคอนซีลเลอร์เราเตรียมไปเรียบร้อยแล้วนะคะเอ่อสีสันก็จะเป็นพวกตาแก้มปากแล้วอันนี้ที่จะเลือกใช้
อือหือ
เค เอ็ม เอ นะคะ สองร้อยเก้าสิบ บาท ปัดลงไปบนแก้มเลย มี shimmer เล็กน้อยก็ใช้ได้ค่ะ สวยดี กดเบาๆแบบนี้ คุณเคาะแปรงก่อนนะคะ ถ้ามีแปรงเคาะแปรงก่อน โอ้ ขอโทษนะ
กระเด็นค่ะ
กระเด็นอ่ะ คราวนี้เวลาเราปัดแก้มปัดยังไงดี ปัดสีเดียว ยิ้มค่ะ ยิ้มเยอะๆค่ะ อ่า ถูกต้อง นี่ค่ะ เราเห็นหน้าแก้มไหมคะ ตรงนี้นะคะ ปัดลงไปแบบนี้ ปัดลงนะคะ ไม่ถูอย่างนี้
อืม
ปัดลง อ่ะ เห็นไหม ใส่ๆแบบนี้ ใส่น้อยๆก่อนนะคะ การแต่งหน้าเนี้ย ถ้าเราใส่เยอะตั้งแต่แรกเนี้ย มันจะ
อืม
มันจะ มันจะแก้ยากนะคะ
อืม
ปัดลงแบบนี้
พูดพูดไม่ได้นะคะต้องยิ้มอยู่
<laughs> อื
อืม
มค่ะ แบบนี้นะคะ สิ่งที่เราจะทำกันต่อไปก็คือการแต่งตาแต่อันดับแรกนะคะ เดี๋ยวเราแต่งเขียนคิ้วก่อนนะคะ คุณกันคิ้วของคุณให้เรียบร้อยนะคะ แบบนี้ การเรียบร้อย อืม เป็นไงคิ้วสวยไหมคิ้วเดิมน้องเขาก็โอเคมีโครงอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะการเขียนคิ้วให้คุณเริ่มต้นจากการที่เขียนจุดที่สูงสุดของคิ้วก่อนก็ได้
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าอ่าเนี่ยค่ะ พยายามเลือกดินสอเขียนคิ้วที่เอ่อไม่ไม่ไม่โดดไปจากสีผมมากนักนะคะ แล้วเราค่อยไล่มาที่บริเวณหัวคิ้วแบบนี้ อันนี้ก็เป็นสีน้ำตาลอ่อนๆนะคะ เพราะว่าน้องชีเขาทำผมแบบว่าเป็นสไตล์
ฮาวาอีค่ะ
ฝรั่งอ่ะ <laughs> คาวาอี้อ่ะ เออ ก็ต้องแบบพยายามใช้ดินสอเขียนคิ้วที่แบบว่าสีมันอ่อนนิดนึง
ค่ะ
อย่าใช้สีแบบเข้มมากๆ เป็นแบบเอ่อ
อือหือ
เมแกนฟ็อกซ์อย่างเงี้ยก็ไม่ได้
Megan Fox
นะ โอเคไหมดูสิ
สวยจังเลยค่ะแม่แจ๊ค
อ๋อ แบบแบบง่ายค่ะ แบบง่ายแบบ
ค่ะ
นะคะ อือฮึ อ่า ไว้เขียนเองก็อย่างเงี้ยแหละ แบบง่ายๆนะ ไม่ต้องมีแบบว่า เอ่อพิธีรีตองอะไรมากนะคะ แต่ความจริงเอ่อการเขียนที่ดีที่สุดก็คือการเขียนโดยการใช้แปรงกับอายแชโดว์นะคะ จะให้คิ้วออกมาที่ดูเป็นธรรมชาติกว่ามากเลย แต่ว่าสำหรับคนที่ไม่มีเวลามากเราก็ใช้เป็นดินสอแบบนี้ โอเค เขียนคิ้วเสร็จแล้วนะคะ เป็นไงเอ่ย ดูซิอ่าสำหรับคนที่คิ้วห่างเราอาจจะใช้นิ้วเนี่ยไล่ตรงนี้นิดนึงให้ให้สี pigment ของสีที่ดินสอเขียนคิ้วเนี่ยมันกลืนเข้ามาเป็นไงคะ อ่าไล่ลงมาหน่อยนึงอ่าจะได้ดูมีมีดัง
จะดูมีดังค่ะ
ขึ้นนะคะ อ่าแบบนี้ก็ได้สวยแล้วเห็นไหมอืม
อืม
สวยขึ้นมาทันตาเลย
เข้ากับสีผมชิดเลยค่ะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ อ่ะ คราวนี้เรามาดูตาสิ่งที่จะเลือกใช้เหมือนเดิมค่ะ ส่วนมาก อ่า อันนี้เลยค่ะ เค เอ็ม เอ เป็นอายแชโดว์ที่เป็นลักษณะของ palette แบบเราจะเริ่มใช้สำหรับ สีแรกนะคะ ให้ใช้สีอ่อนก่อน แต่ก่อนที่จะใช้พวกนี้นะคะ การที่คุณจะแต่งให้ดู ตาเราดูมีมิติมากขึ้นเนี่ย เราจะใช้เป็น อันนี้ก่อนก็ได้ ใช้เป็นรองพื้นหรือคอนซีลเลอร์เนี่ย เทคนิคค่ะ แต้มลงไปตรงบริเวณใต้คิ้ว โหนกคิ้วแบบนี้ แล้วก็เกลี่ย เป็นเหมือนกับตัวไฮไลท์
อะไรนะคะเจ๊
ไฮไลท์
อ๋อ กระเด็นใส่หน้าแล้ว
<laughs> กระเด็นนิดนึงเบาๆ อ่ะ ดูซิ อ่า
อืม
ให้คิ้วของคุณเนี่ยมันชัดขึ้น แล้วก็ดูมีโครงมากขึ้นนะคะ เปลือกตาก็จะดูสะอาดขึ้นสว่างขึ้นด้วย
อืม
อืม
ไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะคะเนี่ย
อืม นี่แหละค่ะ ต้องเปิดคลิปเข้ามาดูบ่อยๆนะคะ อย่างเงี้ย อ่ะ ดูซิ
โอ้
อ๋อโอเคไม่ตกใจแรงนะ เจ๊ก็ตกใจแทนอ่ะต่อไปใช้อันนี้ค่ะที่เราดูกันไว้เมื่อกี้นี้นะคะ
ค่ะ อือหือ
ในนี้เอ่อเลือกใช้ที่เป็น palette เพราะว่ามันจะให้สีสันที่เราเขาเตรียมมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ